โอ้โหดูความใหญ่นี่สกอนโอ้โหที่เห็นคนยืนตรงนี้ครับ มุมเขาจะเห็นเราในมุมนี้ครับ
Mister four to go.
นี่ แล้วก็ถึงแล้วครับ
ถึงว่า
วัดราชบูรณะ
มาตอนนี้อยากกินอะไรเย็นๆเออ
โอ้สวยใหญ่อีกแล้ว นี่ครับ ด้านหน้านะ ก็มีร้านอาหารเต็มเลยครับ ว่าจอดรถก็น่าจะเป็นฝั่งนู้นนะ
กุ้งแม่น้ำ
ฝั่งนี้เป็นขาวเหลืองอะ แดดแรงจริงครับ อย่าลืมหมวกนะผมเตือนอีกที อ๋อไปต่อ เออโหนี่ก็สวยอุ้ย โห อันนี้เป็นกิจจิตรกรรมฝาผนังวัดราชบูรณะนะครับ อันนี้เหมือนกันไหมสิบบาทเหมือนกันเนาะ สิบบาทเหมือนกันนะ อืม โอ้โหสวยครับ มองตรงไปคือสวยมาก สวยมากเลย
หืม
อีกแล้วครับ ที่สุดของความอลังการครับ วัดไทยเรา
ที่นี่ไม่มีลมให้อ่ะอ้วน
<laughs> รีบเดิน
อ๋อมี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 
เอาอยู่ข้างในนี่นะ
มีมีโป๊ยเซียนอีกแล้วโป๊ยเซียน
เออเปอร์เซ็นต์ขอบคุณเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> โอ้โห
อ่ะคืนหัว
ความอลังนี้ ขนลุกอีกแล้วครับท่าน แต่ว่าสัมผัสได้นะว่าเข้ามาแล้ววันนี้จะเล็กกว่า
อ่ะพื้นที่พื้น
วัดที่แล้วเออพื้นที่แต่การสร้างครับอลังการ ใหญ่แล้วก็ขึ้นข้างบนได้ด้วยเอาละงานมาทีนี้
น่าจะขึ้นได้แค่ตรงโน้น
อืม
เพราะว่าเขากั้นประตู
ใช่ใช่หมดเราต้องถ่ายแบบนี้ไหมเนี่ย อืม ไปเราถ่ายรูปเหมือนที่เขาถ่ายดีกว่าครับ ก็ หลังจากเซลฟี่ได้นะครับนี่ต้องต่อคิวนะต่อแถว ก็เดี๋ยวจะเดินไปข้างในแล้วครับเพราะว่าเห็นคนเดินขึ้นไปบน พระปรางด้วยครับเขาเรียกว่าเจดีย์ป่ะหรือพระปราง <laughs> นี่ครับนี่ โอ้โห
สวยไหมรูปอยู่หัว
ดูสิ โอ้โหดูรอบนี้ เฮ้ยเขาเดินเข้าไปข้างในได้ด้วยนะ ทำไมเราไม่เดินเข้าไปข้างในล่ะหมู
ก็กลัวไปขวางเขาเนี่ยขึ้นตรงนี้ก็ได้
อ๋อ เออไปไปไปเดินเข้าไปข้างในก่อน
แต่ว่ามีทางโน้นขึ้นด้วย
อืมไม่เป็นไร เราไม่ได้เก็บทางซ้าย นี่ โอ้ยสวยจริงครับ
เราไปขวางเลนเขาบอกอ้วนเรา
อย่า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 ไปขวางเขาเลยเพราะเราก็ต่อคิวเหมือนกัน
อืม
ตรงเมื่อกี้ครับรอคิวนานอยู่นะรอคิวพักเลย
อืม
เออ แล้วก็คือคนหนึ่งเขาก็อยากได้เฟรมอะเนาะ
อืม
เออมาสามคนนี้ก็สาม
เพราะว่ารูปสวยจริง
สามเฟรมเลยเออแต่สวยจริงครับสวยจริงรูปสวยจริง ของเราสวยปะ
สวย
โอเค เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะสวยจริงครับ ไปฝั่งนี้หน่อยดิ
ทำไมอ้วนมา
อยากรู้ฝั่งนี้เป็นไง โอ้ ได้อยู่ไป แล้วฝั่งนี้จะร่มรื่นกว่าเพราะว่าแดดมาทางนู้นไง เออมันจะได้เย็น นี่ อันนี้คือใหญ่มากนะครับ มองด้วยตานี่ใหญ่มากเลยในกล้องดูอาจจะเหมือนเล็กนะเนี่ยคนไปอยู่ข้างในนะครับเห็นไหมครับคนตัวคนแบบเล็กนิดเดียวเอง โอ้ โหสวยจัด ตรงนี้ถ่ายรูปได้นะเซลฟี่ไหม โอ้โหดูความใหญ่นี่สกอน อืมแต่ร้อนจริง
หล่อมาก
อ๋อหล่อมากเหรอ เนี่ยครับคนไปยืน มองได้นิดเดียวเอง อุ้ยปะ มามามาลองดู อืม มองเห็นไหมครับเนี่ยนั่นคือฝรั่งนะ เดินอ่ะโอ้โห
ไม่ชอบความสูง
เออ สูงจริงแล้วก็มองเข้ามาเงี้ยเหรอ โอ้โหจินตนาการไม่ออกเลยว่าจะ ก็ตอนที่แบบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์จะขนาดไหน อืม อันนี้ข้อมูล
เป็นที่ที่ค้นพบสมบัติมีค่าต่างๆเป็นจำนวนมาก
อ๋อ ไม่รู้ ดาวถ่ายเห็นไหม อืม
มันมีภาพ
โอ้ย ระวังหน่อยครับถนนหนทางเขาจะปุ่มปุ่มบัมบัมสะดุดง่ายๆเลย ขึ้นยังไงอ่ะอ๋อขึ้นทางนู้นเหรอ โอ้โห อื้อหือใหญ่จัด ดูครับดูความใหญ่จากฐานนะนี่ใกล้ๆนะ เอามือผมไปดู <laughs> โอ้โหใหญ่ นี่ก้อนเดียวนะ เขาเรียกอะไรศิลาแรงอะตรงนี้ เขาเรียกอะไรนะอุ้ยอิฐอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว
ก็บอกให้หาความรู้กับ
<laughs> ไม่เคยรู้ไงแต่ลืม
ใช่ไม่ใช่คือสังคม
<laughs> เอาไงอุ้ยโอ้ ดูความสูงนะ ดูครับคุณนายขึ้นนี่แบบยังชันเลย คือชันมากเลยนะ โอ้โห คือด้วยทรงเจดีย์เขาครับทำให้แบบบันไดเขาค่อนข้างชันอยู่แล้วนะนี่ดูดูแล้วการก้าวคือแบบ เนี่ยแล้วก็ พื้นก็ยุบยับนิดๆนะครับเพราะว่าไม่ได้เสมอนะ โอ้ย ขึ้นมาแล้ว โอ้สวยมากเลย
แล้วก็สูงด้วย
สวยอะ
มันยังต้องขึ้นไปอีกนะ
เหรอ ยังยังอันนี้น่าจะชั้นกลางครับ
ขอพักเหนื่อยแป๊บ
<laughs> อะไรนะ
ขอพักเหนื่อยก่อน
<laughs> โอ้ยเนี่ยมีเหมือนกันเลยเนาะแบบโถงอะใช่ไหม เดิน นี่ใครเอาร่มมาทิ้งไว้ตรงนี้ไม่รู้นี่ เอ้ย ใช่ใช่ใช่ ดูความสูงหน่อยโอ้ยผมกลัว ระวังนะครับ สูงมาก นี่แค่ชั้นกลางนะเนี่ย เดี๋ยวเขาเดินวนมา อืม นี่พารอบ รอบรอบพระปรางนะครับ โอ้โห มีมีรอยบูรณะด้วย ก็เหลือแค่เดินขึ้นไปแล้วครับ อืม นี่ทางนี้ โอ้ยเดี๋ยวต้องกลับไปรับอุ้ยก่อน โอ้แสดงว่าข้างในอ่ะ ถ้าจะมีภาพ จิตรกรรมฝาผนังอายุเก่าแก่อยู่ ที่เขาโชว์ ตอนขาเข้าครับตอนทางเข้าเนาะ
ลมเย็นมากเลยเนี่ย
เออแต่ลมดี ลมโชยมากครับอุ้ยตรงนั้นเป็นทางเดินนะ ระหว่างทางเดินก็มีแบบพระพุทธรูปเต็มเลย นี่อลังจริง ไม่แปลกแต่คนจะมาเยอะขนาดนี้ ไปไปไป อันนี้ไม่ชันเท่าไหร่แล้วครับมีราวให้ด้วย
ให้เขาลงมาก่อน
ไปผมมาดิ
ให้เขาลงมาก่อนสิ
ไม่มันเป็นทางสวนได้แล้วก็ไปทางซ้ายสิถ้ารออย่างนี้ก็กลายเป็นว่าคนก็ไม่ระบายสิ เราจะได้รีบเที่ยวรีบกลับ คนอื่นจะได้มาไม่แน่น อุ้ย เอาเรื่องนะบอกให้นะ โอ้โห ข้างในผมเห็นผมเห็นโครงสร้างข้างในนะครับเป็นเป็นอิฐเป็นหินอะ
I mean, inside they're getting like a chambers.
โบราณ จริง
Inside they have the room, the rooms, yeah, they have the rooms inside.
That's not that's not part of the
No, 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 no.
เก่าครับ
Even me, I don't go down there.
โอ้แต่ลม ลมเข้าดีมาก
Too scary down there.
นี่คืออะไร เขาห้ามเข้านะ
They're not allowed to go down to that side.
โอ้เป็นภายในทาง
So yeah, we can go down and make a
ทาง ชันมาก
in front of the building. It's very nice from there. Yes. Okay, bye. And then we can have break for lunch.
ในซูมจากด้านหน้า ที่เห็นคนยืนตรงนี้ครับ มุมเขาจะเห็นเราในมุมนี้นะครับ โอ้นี่คือคนเมื่อก่อน คนโบราณจะเห็นมามุมนี้นะครับ มองมา กลิ่นแบบ ขี้ค้างคาวครับ อับๆแบบนั้นเลย โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เก่ามากดูดิ กลิ่นแรงมาก ก็ อันนี้เขากลิ่นแรงมาก ข้างล่าง
นี่เขาเจอพวกนี้
เครื่องทองเหรอ
ใช่
นี่ไงเสียงค้างคาวอยู่เลยเออเต็มแล้วค้างคาวข้างบนเต็มเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบไปนะมีเชื้อโรค นี่ครับโอ้โหดูวิจิตรมากนะเครื่องเครื่องไทยเราเมื่อก่อนนะครับ ไปหนูไปเถอะถ้างั้น เดี๋ยวคนจะเยอะ ก็ดูเสร็จก็ลงครับ จะได้ผลัดเปลี่ยนคนมาดูเรื่อยๆเนาะไม่แน่นจนเกินไป
ลองฟังดูดิมันมีแสงด้วย
ไปไป
ลงยังไงอ่ะ
ดูดีไหมเดี๋ยวเขาลงก่อนแกกลับมาลง ไม่ค่อยลงครับ นี่นี่เรายังไม่แก่กันเลยไม่ใช่เหรอ
กลัวความสูงอยู่แล้ว
ไม่แต่คือมันก็น่ากลัวอยู่นะดูดิ เกิดแบบ
อะไรนะ
ไม่ระวังขึ้นมานี่ ไปนี่ทางลัดเลยนะ โอเค
จับวินดีกว่า มันใจกว่า
โอ้โห ไงเรียบร้อย
มันสูง
ยังไม่จบว่ามีนี่อีก
มันสูง
เอาเอาเอาลงลงลง จับจับเท้าลงไป ก็ดูขั้นแต่ขั้น ไหวนะ <laughs> อ่าโอเคครับ วัดราชบูรณะก็จะประมาณนี้นะครับ
ใช่ใช่
<laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเนี่ย
ไป ไปนะวัดใหญ่เหรอ
วัดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ไหม
เออ
เนี่ยวัดชัยมงคลนะ
เอ้ย ไม่ใช่ไปคาเฟ่เหรอ
ไปคาเฟ่
อืม ก็เอางี้ถือว่า อ่าสำหรับวัดนี้เป็นไงบ้าง วัดราชบูรณะเป็นไงบ้าง สวยไหม
สวยแต่ว่า
สวยนะ อลังด้วยนะ สูงมาก
พื้นที่จะจะเล็กกว่าวัดแรกเนาะ
เออเออเออความสวยความอลังการนี่ต้องยกให้เขาจริงๆ
เอาว่าที่นี่เป็น เป็นกรุเก็บสมบัติ
อืม ใช่ใช่ใช่
Mister four to go.
งั้นต่อไปเราจะไปไหนต่อ
ไม่แน่ใจ
ดูจาก ดูจากสภาพแล้วเดี๋ยวคงไปหาร้านคาเฟ่นั่งแล้วแหละครับ เนาะโอเคครับ
ใช่
ไปเจอกันร้านคาเฟ่ครับ นี่ครับก็ขับไปตามถนนนะ ร้านก็อยู่ข้างหน้านี่เอง เอ่อ ห่างจากวัดราชบูรณะเมื่อกี้ครับ ประมาณแค่สี่นาทีนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละมั้ง
แต่เขาไม่มีชื่อร้านหรอ
เขาน่าจะเปลี่ยนชื่อร้านแล้วเปล่า นี่อันนี้แหละ
เป็นหนึ่ง
หนึ่งต่อสองเหรอ
หนึ่งต่อสองอ่ะ
Coffee Company One two two เอาอะไร นี่ราคาดีไหม
อืม
ราคาดีไม่แพงนะ เอาอเมริกาโน่เย็นครับ ไม่หวานเลย แก้วหนึ่ง พวกกลางแล้วกันครับ อืม มีกาแฟให้เลือกด้วยนะ มีช็อกโกแลต dark โอ้ย อืม น่ากินมากมาย เป็นไง
อร่อยอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ชื่นใจ
หอมมากฝาดๆแบบเปรี้ยวๆแบบนิดๆอะ อร่อยครับ ไม่หวานมาก แต่หอมแบบหอมเลย หอมทั้งชาไทยกับหอมทั้งมะนาวเนาะ โคตรหอม อร่อยมาก อืม สวยดี นี่รูป <laughs> นี่แล้วดูคีม่าเขาทำนะ อุ้ย แก้วเนี้ยห้าสิบบาท หาจากไหนเนี่ย ถือว่าเป็นกาแฟที่ดีครับ มีอมเปรี้ยวนิดๆนะ ตามสไตล์ของคั่วกลางนะครับ